กลัวว่าเขาเนี่ยจะหล่นลงมาแล้วโดนหมากัดตาย เพราะว่าลักษณะอาการของน้องเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ คือผอม ฝนก็เลยอยากจะจับมัน แต่เผอิญว่าพอจะจับมันเนี่ยมันขู่มันจะงับ ฝนก็เลยต้องหาอะไรอุดปากก็คือใช้หนอนด้วงเนี่ยแหละค่ะที่มันเป็นๆอยู่อุดปากมันหลังจากนั้นก็ เอามือจับมัน นี่จึ๊บ จึ๊บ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  อย่างที่เห็น น้องไม่ปล่อยเลยนะคะ นี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าอย่าให้ตุ๊กแกกัดมือเด็ดขาด เพราะว่าถ้ามันกัดปุ๊บมันจะไม่ปล่อย ให้ตายไงก็ไม่ปล่อยนะคะ แล้วก็ต้องจับอย่างระมัดระวังนะคะนี่ เดี๋ยว คือน้องเนี่ยอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง เขาก็อาจจะกลัวนะคะ แล้วก็ ที่งับไว้เนี่ยเพราะว่าความปลอดภัยของตัวเองนะคะ น้องเขาก็ไม่กล้ากิน เขาคงคิดว่าเราเนี่ยจะทำร้ายเขาแหละ ก็คงจะปฐมพยาบาลเขาสัก วันสองวันนะคะ ถ้าน้องไม่กินน้องไม่อ้าปาก ฝนจะใช้สลิงเนี่ยให้อาหาร ให้น้องเขามีสารอาหารเข้าไปในเลี้ยงในร่างกาย แล้วก็เห็นน้องกำลังจะลอกคราบฝนก็เลยใช้แหนบมาม้าช่วยดึงออกนะคะ แต่ก็มาม้าไม่รู้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพออาการดีขึ้นเนี่ยฝนก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ นี่ค่ะ น้องตุ๊ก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 แก ตอนนี้ฝนก็ อุปถัมภ์เขาในรังก่อนนะคะ นี่ อุ้ย นี่นะคะ น้องค่อนข้างจะนะคะ ดุร้ายนะคะดุร้ายมากนะคะ ก็ภาวนาให้เขากินอาหารไวๆนะคะ ปล่อยแล้วครับ น้องปล่อยแล้ว นะคะ นี่ใจดู จะค่อนข้างดุ นี่เห็นไหม น้องดุมาก ดุมากนะคะ แต่ก็ต้องมีเทคนิคในการจับนะจ๊ะ